ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เลาตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณตีห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันนะ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่แปด นะวันที่หกของค่าย จัดกันระหว่างวันที่เจ็ดมีนาคมถึงสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน นะ อ้าวนะท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็ ติดตามกันได้นะ วันนี้ภูผาฟ้าน้ำเช้านี้อุณหภูมิ สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสนะ เย็นสบายอุ่นสบายนะเช้านี้ก็สบายสบายกัน นะ วันนี้เวลาประมาณ แปดนาฬิกานะแพทย์วิถีธรรมเราก็จะช่วยกันนะทำแนวกันไฟ นะ รอบๆนะภูผาฟ้าน้ำนะ อ้าวก็เตรียมตัวนะทีมพวทที่นี่นะ เราก็จะได้นะเป็นเด็กแนวกันนะ <laughs> เด็กแนวกันไฟนะ ลูกนกคุ้มนะโพธิสัตว์ก็ นะ พากันทำแนวกันไฟนะ เรื่องนกคุ้มโพธิสัตว์นี่ก็มี เรื่องในพระไตรปิฎกในชาดกนะว่า นกคุ้มโพธิสัตว์ท่านเล็กๆอะไร นะท่านไปบำเพ็ญเป็นในรูปของลูกนกคุ้ม นะเป็นลูกนกคุ้มตัวเล็กๆยังบินไม่ได้เลยนะไฟไหม้ป่ามา โอ้บินไปไหนก็ไม่ได้สิ พ่อแม่ก็บินไปหมดแล้ว ตัวท่านเองก็บินไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่ อยู่ก็ไฟก็ไหม้มาไหม้มาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะไฟไหม้มาแต่ก็ นะ ด้วยสัจจะวาจา นะ ด้วยศีลที่ปฏิบัติมาท่านก็ว่างั้นนะ ด้วยศีลที่ปฏิบัติมาด้วยสัจจะ วาจานี้ นะ ไฟจงกลับไป นะถ้าก็ตั้งจิตอย่างนี้แหละนะ ถ้าศีลมีจริงเนี่ยความหมายก็คือว่าถ้า นะพลังศีล พลังความดีระดับศีลที่ท่านปฏิบัติมานี่มีฤทธิ์จริง นะ ไฟจงกลับไปนะจะมีฤทธิ์จริงนะ เรียกว่าเหมือนกับที่อาจารย์ ตั้งจิตว่าเออระหว่างความจริงใจของอาจารย์กับความจริงใจของความดีใครจะจริงใจกว่ากันนะ แท้ที่จริงก็จริงใจเท่ากันแหละ ถ้าจิตเราบริสุทธิ์ความดีที่เราทำมาบริสุทธิ์ นะก็มีความจริงใจเท่ากันนะ คือให้เกิดประโยชน์ต่อทุกชีวิต นะผลักดันเรื่องร้ายไปนะดูดสิ่งดีเข้ามาแทนนี่เป็นต้นนะ นะ นั่นแหละ นะท่านก็ ตั้งจิตของท่านอย่างนั้นแหละว่าเออนะ ด้วยพลังศีลที่ปฏิบัติมาถ้าศีลเป็นพลัง ที่เป็นวิบากดีจริงนะเป็นพลัง ชำระทุกข์ออกไปได้ จริง ชำระทุกข์ใจไปได้จริงนะ แล้วก็ผลักดันเรื่องร้ายไปได้จริง นะ ก็ ไฟจึงกลับไปว่างั้นนะ นะว่าแล้วก็สักพักไฟก็มอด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 ดับไปนะ ไฟก็มอดดับไป เนี่ยก็เป็นสัจจะอย่างนี้แหละ นะที่พระพุทธเจ้าท่านได้ ตอนตอนตอนท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมนี่แหละนะ ตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ แต่ก็ได้เกิดเป็นเป็นลูกนกคุ้ม นะ ในปางหนึ่งของท่าน แล้วก็ไฟไหม้ ถ้าศีลนี่เป็นสภาพทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เป็นสภาพทั้งชำระกิเลสตัวเองนะศีลนี่ทั้งชำระกิเลสตัวเองแล้วทั้งเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นะ ศีลนี่จึงเป็นความสมบูรณ์ นะมีทั้งพลังบุญชำระกิเลส มีทั้งพลังกุศล นะเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นะก็เป็นวิบากดี ที่ดูดสิ่งดีเข้ามาผลักสิ่งเลวร้ายออกไป ถ้าเป็นความสมบูรณ์แบบของศีลจะเป็นเช่นนั้น นะ แต่ก็พิสูจน์ว่าขนาดว่า ไม่มีทางที่จะหนีจากไฟได้เลยนะ พ่อแม่ก็บินหนีหมดแล้ว ท่านก็เป็นโอ้โหนกคุ่มตัวเล็กๆนะที่ต้อง อยู่ตรงนั้นน่ะ <coughs> นะ อยู่ตรงไฟล้อมรอบเลยไฟป่าด้วยนะ จะรอดได้ยังไงนั่นแหละ แต่ก็ต้อง ถึงระลึกถึงศีลที่ปฏิบัติมานะ แต่ก็ตั้งว่าได้สัจจะวาจานี้ไฟจงกลับไป <laughs> แต่วาจาของศีลมีสัจจะจริงก็พิสูจน์ความจริงว่าศีลมีจริงไหม นะ และผิดศีลเนี่ยมัน แย่จริงไหมนะ ผิดศีลเนี่ยมันแย่จริงไหมถูกศีลเนี่ยมันดีจริงไหมนะ ก็จะเห็นผลชัด นะเปรียบเทียบสองกลุ่มได้ ในชีวิตของตัวเอง เปรียบเทียบสองอย่าง ระหว่างมีศีลกับไม่มีศีล นะผลก็แตกต่างกัน นะ แล้วคนในโลกใบนี้ก็ นะเกิดมาเป็นสัตว์เซลล์เดียว จนถึงมาเป็นคนเนี่ยก็เคยผิดศีลกันมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ทั้งนั้นนะ เคยทำความดีมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสในติงสมัตตาสูตรคงคาสูตร นะ ในสุขิตะสูตรทุกทุกขตะสูตร นะก็เป็นอย่างนั้นทั้งนั้นนะชีวิต นะแล้วพอทำความดีมาก็ทำความดีเต็มรอบจริงๆเลยก็ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม คราวนี้ก็จะได้มีศีลที่สมบูรณ์ขึ้นนะเป็นความดีระดับพุทธะ ทั้งชำระกิเลสได้ด้วยช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยก็เป็นศีลที่สมบูรณ์ขึ้นไป เป็นลำดับลำดับ นะซึ่งโอ้โหเป็นความสุดยอดจริงๆเรื่องของศีลเนี่ย นะ ศีลนี่เป็นสุดยอดจริงๆเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต นะศีลนี่เป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตเลยนะ ศีลปฏิบัติศีลจนชำระกิเลสได้ยังมีปัญญาแจ่มแจ้งแล้วว่าผิดศีล หยาบ กลางละเอียดมีวิบากทั้งนั้นนะหยาบก็มีวิบากร้ายแรงกลางก็กลางกลางละเอียดก็ยังมีวิบากร้ายอยู่ นะถ้ายังมีกิเลสอยู่ นะต้องชำระกิเลสหยาบกลางละเอียดได้จริงๆจึงจะหมดวิบากร้าย นะจากการผิดศีลเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก นะ เป็นเรื่องละเอียดมาก ผิดศีลเพราะปรารถนาชั่ว ก็ผิดศีลอันนั้นยิ่งเลวร้ายหนักผิดศีลเพราะปรารถนาดี ปรารถนาดีแต่ว่าไปทำผิดศีลเพื่อให้เกิดสิ่งดีดังที่ใจมุ่งหมายก็มีวิบากร้าย นะมีบาปมีวิบากร้ายที่มันไม่คุ้มกับกุศลที่ได้ นะกุศลจะใหญ่ขนาดเพื่อมนุษยชาติมันก็ไม่คุ้ม นะไม่คุ้มกับผลที่ได้ นะมันโอ้โห พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์จะมีญาณเห็นอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ศีลนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าศึกษาใน พระไตรปิฎกนี่จะเห็นชาดก หรือเห็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ นะเรื่องราวของพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมนี่แหละพระโพธิสัตว์องค์นี้แหละหรือองค์อื่นๆก็ตาม โดยเฉพาะองค์สมณโคดมนี้ตอนเป็นโพธิสัตว์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โอ้โหท่านจะเห็นคุณค่าของศีลมากเลย นะ เห็นคุณค่าของศีลมากเลยว่าเป็นสิ่งที่สูงที่สุดในชีวิต นะ จะมี ความดีจะมีประโยชน์อะไรอะไรอะไร ต่อตนเองต่อผู้อื่นที่มันจะเหนือกว่าศีลเป็นไปไม่ได้ ศีลของเรานี่แหละเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นสูงที่สุด แม้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดี แม้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะการงานที่ดีจะเป็นประโยชน์ที่ดีต่อมนุษยชาติเลย นะ แต่ถ้าผิดศีลนี่ก็ มันก็มีวิบากที่ไม่คุ้ม นะมันก็ เสียมากกว่าได้ ยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุด ยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุด นะต่อตนเองต่อผู้อื่น ต่อให้สิ่งนั้นเป็นประโยชน์ด้านรูปธรรม โอ้โหสุดยอดขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหน นะ ผู้คนจะได้รับการ สงเคราะห์ขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหน นะ แต่ถ้าทำด้วยการผิดศีลสิ่งนั้นยังไม่ใช่ประโยชน์สูงสุด ต่อตนเองต่อผู้อื่น นะแต่ถ้า สิ่งดีนั้น ประโยชน์นั้น ทำด้วยความถูกศีลประโยชน์แม้ด้านวัตถุด้านอะไรอะไรจะน้อยด้วยซ้ำนะ ประโยชน์ด้านวัตถุจะน้อยด้วยซ้ำด้านสงเคราะห์ด้านวัตถุจะน้อยด้วยซ้ำแต่ผู้ที่ทำนะทำด้วยศีลที่บริสุทธิ์นี่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น นี่คือสัจจะที่ยิ่งใหญ่ สัจจะที่ยิ่งใหญ่ในโลก ช่วยคนอื่นนี่ช่วยได้น้อยด้วย นะถ้าทำถูกศีลแล้วก็บางทีก็ช่วยด้านวัตถุ ด้านสังคมสงเคราะห์ด้านนี่เกื้อกูลช่วยเหลือด้านวัตถุด้านสังคมสงเคราะห์ต่างๆนี่ทำได้น้อยด้วยนะไม่ได้ทำได้มากทำได้น้อยด้วย นะแต่ทำด้วยศีลที่บริสุทธิ์เพราะมัน มันได้เท่านั้นน่ะณเวลานั้นน่ะมีกุศลให้อยู่เท่านั้น มีกุศลให้เท่าไหร่ถ้าก็ทำเท่าที่กุศลมี ไม่ทำเกินกว่ากุศลที่ได้มา กุศลคือองค์ประกอบที่สามารถทำได้โดยไม่ผิดศีล กุศลของโลกุตนะนี่แหละทั้งว่าจะเป็นกุศลโลกียะรวมกับโลกุตระอยู่ด้วยกัน นะอันเนี้ยกุศลโลกียะนี่ก็จะช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละแต่มันมีขีดที่ทำได้ ในขีดที่ถูกศีลในขีดที่มันจะต้องไม่ผิดศีลอยู่ นะ มันมีขีดนั้นอยู่ ถ้าทำในขีดที่ไม่ผิดศีลเนี่ยมันจะเป็นกุศลที่สูงที่สุดเลย เป็นประโยชน์ที่สูงที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น เป็นประโยชน์ที่สูงที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นประโยชน์ที่สูงที่สุดก็คือกุศลที่สูงที่สุด นี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่ต่อให้ทำประโยชน์ด้านรูปธรรม นะ ด้านวัตถุข้าวของด้านอะไรก็แล้วแต่ นะด้านรูปธรรมเนี่ยโอ้โหเหมือนได้ประโยชน์มากนะ แต่ชีวิตต้องผิดศีล นะ ชีวิตต้องผิดศีลแม้เล็กแม้น้อย ก็ ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ต้องยังมีโทษที่แสบเผ็ด นะยังเป็นโทษที่แสบเผ็ด แล้วก็ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุด นี่เป็นสัจจะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรื่องศีลนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เรื่องศีลเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก นะ จนพระพุทธเจ้าได้ตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่ เก้า นะข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะ ท่านตรัสถึง คุณค่าของศีล นะคุณค่าของศีลกับปัญญา ซึ่งศีลเนี่ย จะต้องปฏิบัติด้วยปัญญานะ จึงจะเป็นศีลที่สมบูรณ์ จึงจะเป็นศีลที่รู้จบรู้แล้วถ้าไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง เข้าใจวิปลาสสี่เข้าใจไตรลักษณ์เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งนี่ไม่มีทางที่จะเป็นศีลที่สมบูรณ์ที่จะพาชีวิตตัวเองพ้นทุกข์หรือจะพาคนอื่นพ้นทุกข์ได้หรือจะเป็นกุศลที่สูงที่สุดได้ นะเป็นบุญที่ จริงที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดบุญที่กำจัดกิเลสได้จริงและกุศลที่สูงที่สุดจริงนี่ต้องทำด้วยปัญญา ถ้าไม่ทำด้วยปัญญานี่ไม่ได้ปัญญาต้องปัญญาเข้าใจเรื่องกรรมระดับไตรลักษณ์ระดับวิปลาสสี่จริงๆนะจึงจะ มีฤทธิ์อย่างนั้น นะพระไตร